3 เรื่องที่ต้องรู้ก่อนเริ่มทำธุรกิจร้านเค้กที่บ้าน จากประสบการณ์ตรงคนทำร้านเค้กที่บ้านมา 11 ปี ข้อที่ 1 หา product ที่จะขาย ส่วนมากค่ะ คนจะเริ่มเรียนรู้จากสิ่งที่ชอบ ชอบกินเค้กอันนี้ ชอบกินขนมปังอันนี้ ชอบเบเกอรี่แบบนี้ ถูกแล้วค่ะ การเรียนรู้จากสิ่งที่ชอบเนี่ยจะทำให้เราทำออกมาได้ดี ถ้าคุณเป็นประเภทนี้นะคะ มี passion ในการทำขนม ชอบในการทำขนม คุณสามารถไปต่อด้านนี้ได้เลย ใช้ passion เป็นตัวขับเคลื่อน แต่ถ้าคุณกำลังจะหาโอกาสในการเริ่มต้นทำธุรกิจเบเกอรี่ที่บ้าน เราควรเช็คความต้องการของตลาดก่อน ควรเรียนรู้เค้กแบบไหน ใช้โอกาสตรงนี้ค่ะ เป็นตัวขับเคลื่อน และถ้าบังเอิญนะคะสองสิ่งนี้ไม่ว่าจะเป็น passion หรือ opportunity ที่ตลาดเขามีอยู่นะคะ เป็นสิ่งเดียวกันนะคะ คุณจะสามารถทำตรงนี้ออกมาได้ดีค่ะ และทำให้ของของคุณขายได้ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราชอบอะไรหรืออะไรที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้เราทำงานเบเกอรี่ต่อไปนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเรียนรู้ค่ะ แล้วก็การลงมือทำนะคะ อย่างจริงจังคำถามต่อมาก็คือเราจะเรียนรู้ได้จากที่ไหนนะคะ ซึ่งทุกวันนี้นะคะ เราสามารถเรียนรู้ได้จากตาม YouTube หรือตามกลุ่มให้ความรู้ในทางด้านเบเกอรี่ต่างๆ มากมายเลยนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการลงคอร์สเรียนนะคะ ต้องบอกเลยว่ามันจะได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะ ในวงเล็บนะคะ หากคุณลงมือทำอย่างต่อเนื่องและทำซ้ำบ่อยๆนะคะ คุณจะสามารถทำเบเกอรี่เป็นแน่นอนค่ะ แต่ข้อแตกต่างระหว่างการเรียนรู้ทั้งสองแบบนี้นะคะ มันก็คือเรื่องของเวลาและความลึกของเนื้อหาค่ะ การศึกษาเองนะคะ อาจจะใช้เวลานาน แต่ถ้าคุณทำได้นะคะ มันคือวิทยายุทธชั้นดีเลยค่ะในการทำงานเบเกอรี่นะคะ แต่บางคนเนี่ยมักจะทำนานไปจนท้อแล้วเลิกทำไปซะก่อนนะคะ ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์นี้กับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเริ่มต้นจากการลงเรียนคอร์สหรือเบเกอรี่อะไรสักอย่างที่เราสนใจนะคะ ถือว่าเป็นการลงทุนและเปิดโอกาสให้ตัวเองในทางที่ดี เพื่อที่เราจะได้double check ก่อนนะคะ ว่าสิ่งที่เราคิดว่าเราชอบเนี่ยเพื่อได้ลงมือทำจริง ๆ แล้วเนี่ยเราจะชอบจริงไหมก่อนที่เราจะลงทุนซื้ออะไรต่างๆ มาทดลองทำกูจะเล่าให้ฟังสมัยก่อนนะมันมีความยากในการเรียนรู้มากกว่านี้เนาะเพราะเนื่องจากว่ามันไม่มีโซเชียลมันไม่มีใครให้ข้อมูลในการเรียนรู้ต่างๆนะคะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือการหาประสบการณ์ตรงจากคนที่ทำเป็นแนะนำเลยค่ะ การเข้าไปเป็นผู้ช่วยในโรงแรม การเข้าไปเป็น trainee หรือการเข้าไปเป็นผู้ช่วยสอนหรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยจะทำให้เรามองเห็นภาพรวมในการทำเบเกอรี่นะคะเป็นวิธีที่เสียเวลาหน่อยแต่ได้ประสบการณ์ตรงลงทุนน้อยมากนะคะ step ที่ 2 นะคะ หลังจากที่เรารู้แล้วว่า product ที่เราจะทำเนี่ยมันคืออะไรนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำที่บ้านเราเพื่อให้มาสามารถสร้าง product ชิ้นนี้ได้ก็คือการ set up ค่ะ การ set up ห้องครัวเนี่ยที่สำคัญเลยคือเมื่อเรา set up แล้วนะคะ มันจะอยู่กับเราไปอีกนาน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มลงมือทำเนาะอยากให้ set up ห้องครัวให้มันเกิด flow ในการทำงานที่ดีนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการ set up ครัวเบเกอรี่นะคะ ให้ flow นะคะ มีทั้งหมด 6 station เนาะก็คือเราจะ flow ไปตามการทำงาน station แรกนะคะจะเป็น station ของการผสม station ที่ 2 ก็จะเป็น station ของการอบ Station ที่ 3 ก็จะเป็น station ของการแต่งนะคะ แต่งรูปแบบต่างๆ station ที่ 4 จะเป็น station ของการแพ็คนะคะ ไม่ว่าจะแพ็ครูปแบบไหนนะคะ ต่างๆ เราก็ต้องมีพื้นที่สำหรับการแพ็ค station ที่ 5 นะคะ ก็จะเป็น station ของการเก็บนะคะ เก็บรักษายังไงให้ไปถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยนะคะ ส่วน station สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นพวกเรื่องของการเก็บล้างต่างๆนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าใครมีพื้นที่น้อยนะคะ ปูแนะนำเลยให้ใช้มุมสูงเนี่ยให้ครบพื้นที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บของตกแต่งอุปกรณ์แป้งต่างๆนะคะ ใช้ส่วนสูงให้เป็นประโยชน์นะคะ เอาเป็นว่าถ้าเราหมุนรอบตัวเราได้อย่างเงี้ยเราสามารถหยิบจับนู่นนี่ได้นะคะ ก็ถือว่าพื้นที่พอใช้แล้วนะคะ ในกรณีคนที่มีพื้นที่น้อยใช้พื้นที่ส่วนสูงในการทำได้ แต่ถ้าในกรณีคนที่มีพื้นที่กว้างหรือพื้นที่มันไม่อำนวยเนี่ย เช่นล้างอยู่หลังบ้านทำอยู่หน้าบ้าน หรือ ทำชั้น2ล้างชั้น1อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยประสบการณ์ตรงปูเคยทำนะ คือ บ้านเป็นตึกแถว แต่ว่า ล้างเนี่ยมันอยู่ชั้นล่าง เวลาที่เราแต่งเนี่ย เวลาที่เราผสมชั้นบนเนาะ เนื่องจากว่าชั้น2น่ะมันไม่มีที่ล้างจาน แล้วเราก็ยังไม่มีเงินทำเนาะ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือกล้ามเนื้อขาเราต้องแข็งแรงนะคะ ตอนสาวๆทำได้นะ แต่แก่มาแล้วเราไม่สามารถทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนาะ ถ้าใครมีกำลังพอในการ set up ห้องครัวก็เซตไปเลยทีเดียวนะคะ อยู่กันยาวๆไปเลยนะคะ ส่วนเรื่องอุปกรณ์ที่จะซื้อเอามาใช้นะคะ ตามทุนทรัพย์ของเราที่มีเลย ถ้าใครทุนเยอะก็สามารถเตรียมของที่มันดีๆได้เลย ว่าของที่มีราคามันก็จะมีอายุการใช้งานค่อนข้างสูงเนาะ ถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีนะคะ แต่ถ้าใครทุนน้อยๆเหมือนปูในตอนเริ่มทำนะคะ ร้าน 20 บาทช่วยชีวิตเราได้เยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระมังชามตะกร้อตีต่างๆนะคะ ที่สามารถหาได้ในร้าน 20 บาทนะคะ สามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งอายุการใช้งานมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ มันก็ใช้ได้นานอยู่เนาะ ถึงสแตนเลส กระมังสแตนเลสเนาะ เขาจะบางกว่าแบบไอ้ตัวที่มียี่ห้อนิดนึง แต่เรียกได้ว่าใช้ได้นานจนคุ้มเลยค่ะ step ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราได้ศึกษา product ที่จะสามารถตอบโจทย์ตลาดได้แล้ว และเราได้ set up ของที่เราจะต้องทำแล้วนะคะ สิ่งที่ต่อไปที่เราจะต้องจริงจังในการทำเลยก็คือการศึกษาโซเชียลค่ะ แล้วก็การทำการตลาดนะคะ ให้กับ product ของเราอย่างจริงจังค่ะการจะเริ่มต้นทำธุรกิจเบเกอรี่ที่บ้านนั้น หมายความว่าไม่ว่าเราจะอยู่ซอกหรือมุมใดของประเทศไทยนี่นะคะ เราก็จะต้องสามารถขายได้ หมายความว่าทำเลที่ดีที่สุดไม่ใช่บ้านคุณแล้วค่ะ แต่ทำเลที่ดีที่สุดคือทำเลที่มีคนอยู่จริงๆ ทำเลที่พฤติกรรมผู้บริโภคใช้งานจริง นั่นคือทำเลที่แท้จริง นั่นก็คือการสร้างทำเลบนโลกโซเชียลค่ะ โชคดีมากๆนะคะ ที่ยุคนี้โซเชียลเข้ามาถึงเรา เพราะฉะนั้นคุณอยู่ในยุคที่โชคดีมากๆในการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ ซึ่งการตลาดออนไลน์เนี่ยนะคะ มันจะทำให้คุณออกสู่โลกกว้าง product ของคุณจะออกสู่ลูกค้าได้เยอะมาก โดยที่คุณไม่ต้องออกจากบ้านสักก้าวเดียวค่ะ หลายคนบอกว่าพอได้ product แล้วจะไปขายเพื่อน ขายคนแถวบ้าน ขายแม่ของเพื่อนลูกนะ ถูกแล้วค่ะ แต่นั่นคือลูกค้าเพียงกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่จะช่วยให้คุณเริ่มธุรกิจเบเกอรี่ที่บ้านได้ แต่ถ้าคุณจะทำธุรกิจเบเกอรี่ที่บ้านอย่างจริงจังและยาวนานนะคะ การทำสื่อโซเชียลหรือการทำการตลาดโซเชียลจึงสำคัญมากๆค่ะ จะช่วยเราได้เยอะเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือ 3 ข้อที่ปูใช้ในการเริ่มต้นทำธุรกิจร้านเค้กจากที่บ้านค่ะมันทำให้ปูขายเค้กออนไลน์ได้ตลอดระยะเวลา 11 ปีที่ผ่านมา หวังว่าไอเดียในวันนี้นะคะ น่าจะทำให้เพื่อนๆหลายๆคนเนาะที่กำลังอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจเบเกอรี่ที่บ้าน สามารถ scope ความคิด scope ความเป็นไปไม่ได้ให้มันสามารถเป็นไปได้เนาะใน 3 ข้อนี้นะคะเมื่อเรา scope ได้อย่างนี้แล้วนะคะ สิ่งที่เหลือก็คือการลงมือทำอย่างเดียวค่ะ เพราะการลงมือทำนะคะ จะเป็นการดึงภาพในหัวเราออกมาให้อยู่ตรงหน้าเราให้เกิดขึ้นได้จริง ๆ ค่ะ